ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Go Progress ยู เอช ที สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ เอส ยี่สิบหก Go
มี ยู เอช ที แล้ว
ธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์จัดหนักมอบโชคใหญ่ให้กับลูกค้าที่ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคบัญชีเล่มสีแดงในการจัดงานจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่บริเวณเวทีกลางงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์เป็นประธานเปิดงานและจับรางวัลที่หนึ่งให้แก่ผู้โชคดีโดยมีนายทวีรัตน์พิทักษ์อรรณพผู้อำนวยการธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานและให้การต้อนรับธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับธกส.ทุกสาขาในสังกัดจัดงานจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคเพื่อเป็นการขอบคุณและมอบโชคแก่ผู้มีอุปการะคุณที่ฝากเงินบัญชีทวีโชคสมุดเล่มสีแดงในการนี้ธกส.ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์เป็นประธานและจับรางวัลที่หนึ่งทองคำแท่งหนักหนึ่งกิโลกรัมมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทซึ่งผู้โชคดีที่ได้รับทองคำแท่งหนึ่งกิโลกรัมคือนางแยงกองทรัพย์จากธกส.สาขาปากน้ำอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นอกจากนั้นยังมีรางวัลทองคำแท่งและสร้อยคอทองคำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ รางวัลรวมมูลค่าของรางวัล สิบเจ็ด ล้านบาทรายชื่อผู้โชคดีทุกรางวัลนั้นจะมีการติดประกาศไว้ที่ธกส.ทุกสาขารวมถึงจะมีจดหมายแจ้งตามที่อยู่ผู้โชคดีนอกจากนั้นผู้ที่มาร่วมงานยังได้ลุ้นรับรางวัลสร้อยคอทองคำและรางวัลอื่นๆอีกด้วยครับสำหรับในงานนอกจากจะมีการลุ้นโชคลุ้นรางวัลแล้วยังมีการออกร้านจัดบูธกิจกรรมเช่นร้านค้าสกต.จำหน่ายสินค้าและรับรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคมีการจับรางวัลปีละสามครั้งด้วยกันคือเดือนสิงหาคมซึ่งในครั้งต่อไปจับรางวัลวันที่ห้าสิงหาคมหกสามที่อาคารโดมอำเภอหนองไผ่และในเดือนมกราคมธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์จับรางวัลใหญ่นอกจากนั้นเดือนมีนาคมธกส.สำนักงานใหญ่จับรางวัลระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งโดยในการจับรางวัลระดับประเทศปีนี้กำหนดจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีในวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยทุกคนทุกอาชีพสามารถเปิดบัญชีทวีโชคกับธกส.ได้ที่ธกส.ทุกสาขาเปิดบัญชีขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปสำหรับผู้มีสิทธิ์จับรางวัลต้องมีเงินฝากอย่างน้อย สองพัน บาทขึ้นไปฝากติดต่อกันอย่างน้อยสามเดือนในรอบหกเดือนก่อนจับรางวัลฝากช่วงเดือนมกราถึงมิถุนาจับรางวัลเดือนสิงหาคมและฝากช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมจับรางวัลเดือนมกราคมเงินฝากทุก สองพัน บาทจะได้หางบัตรชิงโชคหนึ่งใบ มีเงินฝากมากก็มีสิทธิ์ได้หางบัตรชิงโชคมาก มีสิทธิ์ได้รับรางวัลมากขึ้น ผู้มีบัญชีอยู่แล้วสามารถฝากเพิ่มในบัญชีเดิม ส่วนผู้ที่ยังไม่มีบัญชีก็สามารถติดต่อเปิดบัญชีได้ที่ธกส.ทุกสาขา เพื่อลุ้นรางวัลเดือนสิงหาคม และลุ้นรางวัลต่อๆไป ฝากเงินทวีโชคได้รับดอกเบี้ย ไม่เสียภาษีและยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลถึงปีละ สาม ครั้งด้วยกันครับ สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด